สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มองหาตัว affiliate อยู่นะครับแล้วก็เป็น affiliate ที่ทำงานง่ายนะครับแล้วก็ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากเนาะแล้วก็เป็นคนไทยคุยกันนะครับคุยกันได้เลยเนาะแล้วก็เงินออกไวนะครับแล้วก็ค่าคอมเยอะเนาะ recurring ได้นะครับต่ออายุก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับเว็บนี้นะครับ okd.com นะครับเว็บผมเองเนาะก็จะมีแบนเนอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรับตัวแทน affiliate นะครับขายคอร์สออนไลน์นะครับค่าแนะนำ 38% นะครับมาดูกันนะครับ เงื่อนไขเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับท่านไหนที่ อยากหารายได้นะครับหรือว่าแบบว่ามีอะไรทำเสริมนะครับไม่ต้องลงทุนนะอันนี้ไม่ต้องเสียค่าสมัครนะ ทำได้เลยนะครับก็มาดูกันเลยนะครับพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีเงื่อนไขให้เนาะก็คือตัวแทนเนี่ยสามารถนำเนื้อหานะครับวิดีโอของคอร์สนะครับที่แนะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ ข้อกำหนดต่างๆนะครับก็คลิกนโยบายทางธุรกิจตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือในกรณีที่ซื้อไปแล้วนะครับออกโค้ดให้เรียนไปแล้วนะครับคืนตังค์ไม่ได้นะจ๊ะแล้วก็ค่าคอมนะครับหรือว่าค่าแนะนำนะครับสามารถหักจากราคาเต็มคอร์สได้เลยนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับราคาเต็มนะสมมุติว่าผม มีคอร์ส Big Pack รายปีนะครับราคา 4,900 เนาะ ในกรณีถ้าสมมุติว่าเอาไปขายแล้วลูกค้าซื้อนะครับเราก็ทำการ กดลบนะครับ 38% ไปได้เลยนะครับแบบนี้ค่าคอมก็คือ 1,862 บาทนะครับตรงนี้เก็บไว้นะครับ แล้วก็โอนมาให้ผมในจำนวนที่ 3,038 บาทนะครับ คือ เอาไปโฆษณานะครับเลขที่บัญชีอะไรต่างๆนานานะครับเป็นของ Affiliate เองได้เลยนะครับให้โอนเข้า Affiliate ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแจ้งมาที่ผมนะครับก็คือในกรณีที่แจ้งว่ามีคนซื้อแล้วนะครับก็โอนจำนวนที่หักค่าคอมเรียบร้อยแล้วนะครับหักค่าคอมเรียบร้อยแล้วเรียกว่าขายปั๊บได้ตังค์เลยนะครับ หักค่าคอมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โอนส่วนต่างมาให้ผมนะครับแล้วก็แจ้งชื่ออีเมลเบอร์โทรนะครับพวกนี้นะครับผมจะทำการสร้าง user password นะครับเพื่อที่จะดึงลูกค้านะครับเข้าสู่คอร์สเรียนนะครับ ไม่ต้องห่วงในกรณีที่ support นะครับเข้าไม่ได้นะครับติดต่อผมได้เลยเนาะแล้วก็ในกรณีถ้าสมมุติว่าไปเรียนแล้วมีปัญหาในการเรียนนะครับทำไม่ได้ติดตรงไหนก็ผม support เหมือนเดิมนะครับท่านมีหน้าที่ขายแนะนำลูกค้านะครับสบายใจได้นะครับ สำหรับคอร์สที่มีการรับทำนะครับก็จะได้ในกรณีที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์เท่านั้นเช่นบางคอร์สนะครับจะมีบอกว่าถ้าสมมติว่าให้ผมทำการติดตั้ง ให้ราคาเท่านี้ติดตั้งให้ลงสินค้าให้ราคาเท่านี้นะครับอันนี้ท่านก็จะได้ในส่วนของราคาคอร์สออนไลน์นั้นๆเท่านั้นนะครับโดยหักเปอร์เซ็นต์ไปเหมือนเดิมนะครับ เมื่อมีลูกค้าอันนี้นะครับก็คือเมื่อมีลูกค้าซื้อแล้วนะครับก็โอนส่วนต่างมาให้ผมได้เลยนะครับก็ทักทาง LINE แอดมานะครับที่เป็น LINE แอดเพราะว่า <laughs> LINE ส่วนตัวจะเต็มแล้ว คนเยอะมากนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบัญชีที่โอนนะครับ ท่านใดที่สนใจทำนะครับ ไม่ต้องลงทุนซื้อก่อนเนาะ ไม่ต้องลงทุนซื้อแล้วเอาไปขายนะครับ ก็คือแจ้งผมมาได้เลยเนาะ แบบนี้นะครับ โอเค พร้อมสลิปส่งสลิปมานะครับ เรียบร้อยแล้ว สร้างให้เขาแล้วเรียบร้อยผมส่งให้นะครับ ในกรณีนะครับสำคัญนะครับ ในกรณีที่เป็นคอร์สรายปีนะครับ เช่น Big Pack 4,900 รายปีนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าต่ออายุนะครับ ท่านก็จะได้ค่าคอมเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เท่ากับจำนวนตะกี้เลยนะครับ ได้ไปทุกปีเลยนะครับ แฟร์ดีนะครับ แบบนี้ผมก็หาแบบนี้อยู่ แล้วมันไม่ค่อยมีนะครับ ผมก็เลยทำขึ้นมาเองเลยง่ายดีนะครับ รายละเอียดคอร์สสอนทั้งหมดนะครับ ก็สามารถดูได้ที่นี่เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีคอร์สทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็คอร์สไหนที่ไม่สามารถขายได้นะครับ ผมก็จะแจ้งไว้นะครับ อันนี้ก็คือมีอยู่อันเดียวนะครับ พาณิชย์ดิจิทัลนะครับ อันนี้ก็คืออบรมของทางภาครัฐนะครับทำไม่ได้ ท่านใดสนใจนะครับ ก็กรอกข้อมูลสมัครได้เลยนะครับ หรือว่า ขายเลยโดยไม่ต้องกรอกก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆ ถ้าสมมุติว่ากรอกไว้หน่อยนึงก็ดีนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าลูกค้าซื้อ Big Pack รายปี หรือว่าคอร์สรายปีนะครับ ปีหน้าต่ออายุนะครับ ผมก็จะได้ทำการโอนให้ได้เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าติดต่อท่านไปนะครับ ทางชื่อหรืออีเมลที่ท่าน กรอกข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็ในกรณีเพิ่มเติมนะครับ อยากได้คอร์สแบบไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังทยอยทำเพิ่มขึ้นมานะครับ หรือว่าต้องการให้เราสนับสนุนแบบไหนนะครับ keyword ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มมาให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เอาไปลองทำดูนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็ค่าคอมเยอะเนาะแล้วก็หักเลยนะครับ ไม่ต้องคอยเหมือน affiliate หลาย ๆ อันนะครับ ก็คือซื้อมาหักส่วนต่างเก็บไว้กินขนมได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนต่างโอนมาให้ผมเนาะโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้นะครับ แบบ recurring ด้วยเนาะที่ต่ออายุรายปีเราก็ได้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้ว ขอให้ ร่ำรวยแล้วก็ทำได้กันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ